เกิดมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยต้องใส่สิ่งนี้ด้วยไม่งั้นตัวน้ำซุปมันจะไม่นัว เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็จะมาทำการต้มตัวน้ำซุปกันก่อนใช้เป็นใบเตยรากผักชีแล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มตุ๋นน้ำตาลกรวดน้ำกระเทียมดองแล้วก็เต้าหู้ยี้ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตัวนี้ หัวกะทิถ้าไม่ใส่ไปเนี่ยตัวน้ำซุปจะไม่เข้มแล้วก็ไม่นัว พอใส่กะทิเสร็จเนี่ยก็ตามด้วยการใส่ตัวเลือดตามลงไป คนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้อีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีน้ำซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อย ระหว่างตุ๋นน้ำซุปเนี่ยบอกได้เลยครับว่ากลิ่นคือหอมมาก ส่วนการลวกตับหรือว่าการลวกลูกชิ้นเนี่ยก็สามารถนำมาลวกในหม้อน้ำซุปนี้ได้เลย แต่แนะนำว่าการลวกเส้นแล้วก็ลวกผักเนี่ยให้ตั้งหม้อใหม่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยลวก ตัวเส้นหรือว่าตัวผักเนี่ยใครชอบกินอะไรก็สามารถเลือกใส่ได้เลยเด้อตามใจชอบ พอลวกเสร็จเนี่ยก็อย่าลืมนำมาคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวแบบนี้ตัวเส้นจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ไปปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือกันได้ใครชอบรสชาติเปรี้ยวรสชาติหวานแค่ไหนก็สาดเครื่องปรุงลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ผสมลงไปได้เลย ปิดท้ายด้วยการโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอมผักชีซอยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟได้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยเด้อตัวน้ำซุปคือนัวมาก